สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พี่TIK'S สิพาพี่น้องมาแต่งเค้กด้วยอ่าช็อกโกแลตกานาชกะมาเบิ่งกันเลยจ้าอ่าพี่TIK'S สิแต่งด้วยอ่าวานิลาเค้กเนาะเนาะพี่น้องเนาะหรือเขาเจ้าเอิ้นว่า white cake เนาะค่ะจ้าวานิลาเค้กเค้กนี่ก็สามปอนด์พี่น้องจ้าสามปอนด์เนาะจ้าเนาะจ้าแผ่นละปอนด์เนี่ยจ้าพี่น้องแผ่นละปอนด์พี่TIK'S สิใส่อ่าอ่าเบเตอร์ครีมนะจ๊ะเนาะเฮ็ดเบเตอร์ครีมใส่ใส่สีขาวแล้วข้างนอกพี่TIK'S จะใส่เป็นอ่าเบเตอร์ครีมสีนะจ๊ะเนาะจ้ะสีแดงสีส้มสีเหลืองจ้าสีเขียวนะจ๊ะเนาะต่อด้วยสีชมพูแล้วก็ลงท้ายด้วยสีน้ำเงินจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดไปนะจ๊ะพี่น้องมักสีใดพี่น้องก็ใส่ไปเลยจ้าหลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'S ก็สิใช้อ่า scraper เนาะจ้ะเนาะจ้าปาดเนื้อครีมให้มันเสมอกันเนาะจ้าพี่น้องจะเห็นได้ว่าเวลาพี่TIK'S เฮ็ดแบบนี้เนี่ยสีมันสิตรงกันเด้พี่น้องจ้าสีมันก็สิเป็นแบบว่าอ่าเป็นแถวตรงกันดีเนาะจ้าเนาะหลังจากนั้นก็ปาดด้วยหน้าเทิงพี่น้องให้มันเรียบๆจักหน่อยบ่เรียบหลายก็ได้จ้าเพราะว่าเราสิลงอ่าช็อกโกแลตอยู่เนาะจ้าอันนี้เป็นช็อกโกแลตอ่าเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นว่า white chocolate เนาะจ้า white chocolate หรือกานาชเนาะจ้าเขาเอิ้นว่ากานาชพี่TIK'S ก็สิเอาไปอ่าไปใส่ไมโครเวฟค่ะบ่โดนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมันสิไหม้ประมาณอ่าสามสิบวินาทีเนาะจ้าหลังจากนั้นพี่TIK'S ก็มาเทลงเค้กเนาะจ้าเนาะจ้ากวนๆๆแล้วก็เทลงเค้กหลังจากนั้นก็ใส่อ่าสปาตูล่าน้อยเนาะจ้าเนาะจ้าเกลี่ยอ่ากานาชให้มันลงเนาะค่ะให้มันลงจ้าการเทลงเค้กนี่มันก็มีหลายวิธีพี่น้องแต่มื้อนี้พี่TIK'S เสนอแบบนี้ให้เบิ่งเนาะจ้ะแบบง่ายๆหลังจากนั้นพี่TIK'S ก็โรย sprinkle โรยไข่มุกพี่น้องจ้าให้มันดูวาวจ้าหลังจากนั้นพี่TIK'S ก็ใส่ butter เอ่อเบเตอร์ครีมนะจ๊ะเบเตอร์ครีมสีสีส้มสีชมพูสีเขียวสีเหลืองเอาสีเดียวกันกับที่เราลงเค้กเนาะจ้ามามาตกแต่งหน้าเทิงพี่น้องให้มันเป็นโทนสีเดียวกันกับเค้กเราจ้าพี่น้องหลังจากนั้นพี่TIK'S ก็สิใส่อ่าอ่าช็อกโกแลตแผ่นเนาะจ้ะเนาะอันนี้จ้ะอ่ามันเป็นแผ่นจ้ะพี่TIK'S ก็มาเสียบๆตกแต่งเนาะจ้ะเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมวิดีโอของพี่TIK'S อันนี้ก็เป็นแบบง่ายๆเนาะจ้าเนาะแบบง่ายๆจ้าแบบง่ายๆ หลังจากนั้นเนาะขั้นตอนสุดท้ายพี่TIK'Sก็ตกแต่งอ่าขอบมันด้านล่างพี่น้องจ้า พี่TIK'Sก็เอาสีเดียวกันกับเค้กค่ะกับอ่าที่เราเฮ็ดเค้กเนาะจ้าสีส้ม แต่พี่TIK'Sบ่ใส่หลายเด้พี่TIK'Sเอาแค่สีแดงสีส้มสีเหลืองเนาะจ้าเนาะจ้านี่จ้าเสร็จแล้วค่ะ